สลดรถทัวร์กรุงเทพนาทวีตกถนนชนต้นไม้รถผ่าสองซีกช่วงหน้าหาดวนกรตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกเสียชีวิต สิบสี่ บาดเจ็บ สามสิบห้า คน เวลา หนึ่งนาฬิกาวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกอานนท์โตตั้งรองสารวัตรสอบสวนสภ.ห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รับแจ้งเหตุรถทัวร์โดยสารชนต้นไม้ที่ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้หลักกิโลเมตรที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใกล้ทางเข้าอุทยานแห่งชาติหาดวนกรมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายรายไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยกู้ชีพโรงพยาบาลทับสแกโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์อาสาสมัครกู้ภัยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างรุ่งเรืองธรรมสถานและสว่างประจวบธรรมสถานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง พบรถทัวร์หมายเลขทะเบียน หนึ่งสี่ สามสามศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานครหมายเลขข้างรถ เก้าเก้าหนึ่สี่ หนึ่ง มสี่ กรุงเทพนาทวีตกอยู่ริมถนนเพชรเกษมสภาพด้านหน้าชนติดอยู่กับต้นไม้พังยับเยินผ่าออกเป็นสองซีก มีผู้โดยสารเสียชีวิตหลายศพและได้รับบาดเจ็บจำนวนมากติดอยู่ในรถเจ้าหน้าที่จึงทยอยนำคนเจ็บออกมาจากรถและปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเร่งนำส่งโรงพยาบาลทับสแกและโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ เบื้องต้นทราบว่ารถทัวร์คันดังกล่าวมีพนักงานบนรถสามคนรับผู้โดยสารจำนวน สี่สิบหก คนจากสถานีขนส่งสายใต้มุ่งหน้าอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแวะรับประทานอาหารที่ร้านสุภาพชนอำเภอสามร้อยยอดก่อนเดินทางต่อเมื่อมาถึงหน้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติหาดวนากรรถเกิดอุบัติเหตุตกถนนชนอัดติดกับต้นไม้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบสี่ ศพและได้รับบาดเจ็บ สามสิบห้า คนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป